กราบทักทายสบายดี สบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่า FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศนำเด้อนะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังจากมาแต่ส่งช่างหรือว่าส่งไอ้รถเนาะ เอาเพิ่นมาเบิ่งหลังคาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ทางสาวบุญก็เอาเพิ่นมาถามเบิ่งเนาะ กะเพิ่นกะเว้าในราคาค่าช่าง 40,000 เพิ่นว่า ทางสาวบุญกะถามเบิ่งทางครอบครัวก่อน ถามทางเบิดทุกผู้ทุกคนก่อนเนาะ ว่าเป็นจั่งใด มื้อนี้ก็ออกมาไฮ่มานาพี่น้อง บ่ได้มานาตั้งแต่ดน มาตั้งแต่ปั่นข้าวพู้นแหละ สาวบุญก็ได้ มื้อนี้บ่ได้ออกไปข้างนอกเนาะ ไปส่งแต่ช่างรถ ก็เลยมีโอกาสก็เลยออกมาเยี่ยมทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจั่งใดเนาะ ตั้งแต่ปั่นข้าวแล้วทางสาวบุญก็ได้ ก็สิแจ้ง FC ไปนำเลยเนาะ เรื่องเฮือนสาวน้อยพี่น้องเอ้ย ก่อนสิพาอัปเดตเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเนาะ สิแจ้งข่าวทาง FC ว่าติดตามไปให้กำลังใจแหน่เด้อเนาะ ว่ามื้ออื่นว่าทางช่างเพิ่นสิไปขึ้นโครงหลังคาเฮือนสาวน้อยว่าซั่น สิไปขึ้นไว้ก่อนว่าซั่นเนาะ มื้ออื่นนี่แหละว่าซั่น ตามที่เฮาลมกันกับทางอ้ายสาวบุญ เพิ่นสิไปขึ้นโครงหลังคาให้มื้ออื่นว่าซั่น เว้ากันมื้อคืนนี่เนาะ มื้อนี้ก็ออกมาไฮ่มานาพี่น้องเอ้ย พู้นแหละติดตามไปให้กำลังใจนี่เด้อพี่น้องเนาะ เฮาสิไปดำเนินการต่อทางบ้านสาวน้อย ขึ้นโครงหลังคาไว้ แต่ว่าไม้เซอร่าน่ะยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปขึ้นโครงไว้ก่อน จั่งใดก็ว่ากันพี่น้องเอ้ย ไปขึ้นโครงไม้มันไว้เนาะ คันได้หลังสังกะสีก็เอามามุงเลย ได้ไม้เซอร่าก็เอามาตอกเลยประมาณนี้นะ ให้เพิ่นขึ้นโครงไว้ซะก่อนเนาะ เพราะว่าค่าช่างนะมีแล้ว ถ้าว่าขึ้นโครงไว้ สังกะสีมาก็เอาใส่นำหลังเลย ไม้เซอร่ามาก็เอาใส่นำหลังเลยว่าซี้นะ ถ้าว่าตัวใดมันมาสาวบุญก็สิไปแจ้งไว้เนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิไปอัปเดตก่อน ลาวอยู่นาผู้เดียว แต่ละมื้อจักลาวเฮ็ดหยัง พ่อโชคชัยพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาลาวก็ได้ อยู่ฮั้วอยู่สวนนี่แหละพี่น้อง ลาวอยู่นาก็เฟืองลาวก็เต็มฮ้านบักใหญ่ ยังบ่ทันเบิดซ้ำนี่ มาบัดนี้ใบดู่บ่ยังพอใบพี่น้องเอ้ย หล่นเบิดเลย สภาพอากาศเป็นจั่งใดบุมื้อนี้ ป้าเตอดอกมะม่วงลาวอันดกแท้อันนี้ นี่แหละนะ เป็นดอกเบิดแล้ว สิไปเบิ่งแล้วว่าเราปลูกหมักแตงนี่เราได้ใดไหมเด้พี่น้อง เจาะน้ำแล้วพอดีทางแม่บุญทวีเพิ่นซื้อใดให้เราเนาะอีกปีเราไปเฮ็ดเฮือนป้านางค่ะก็ขอบคุณทางแม่บุญทวีหลายๆเนาะที่ว่าเพิ่นซื้อใดให้ ก็เลยมาปลูกผักปลูกมีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งก่อนสิไปสวนก็เลยอยากพาเบิ่งมะขามหวานพี่น้อง ยังบ่ทันสุกเนาะ มันเบ่งหลายแล้วมันแตกน้ำแล้วอ่ะ ตัวแตกก็มีพี่น้องเอ้ยนี่นะนี่ เห็นบ่ มันเบ่งหลายมันเลยแตกนี่เห็นบ่ เออเดี๋ยวแตก มะขามหวานพี่น้อง มันแตกหลายดกอยู่หักแตกเนาะ ยังบ่ทันสุกอยู่หากำลังเฮิมอ่ะ หวานหวาน ไปเบิ่งก่อนเอาอยู่สวนผู้เดียว ป้าดโต อุ้ย สบายดี อยากออกมาหน้าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง บรรยากาศ โอ้โตเราปลูกผักบุ้ง ผักบัว ใส่ผักหอมเราซะอันนี้
แม่นข้างในขนมคุณว่า
บ่ โอ้ใช้ผู้เจ้าเราอยู่ใช้อันนี้ งามแท้เป็นหมากแล้วบ่นี่ อ้าวผู้เจ้าเราเฮ็ดหยังอะนะ พี่น้องเอ้ย หมักแตงแล้ว
ลูกอย่างแต่ สวัสดี
ป้าเราปลูกหมักแตงกำลังจ่อหมากเพิ่นว่า มันเป็นได้เจ้าคือเฮ็ดแนวนี้นี่
กำลังเป็นหมาก เนาะ
มันจังบ่หกติ
ให้ มันคานขึ้นทีแหละ
โอ้คันว่ามันเบิดปานก็ฮื้อเมียนไว้ปลูกอีกเนาะ
มันจะได้ปลูกหลายเทื่อเลย
โอ้ละสันตันห่างเอาพุ่นน่ะ โอ้งามแท้อันนี้
งามอยู่กำลังงามกำลังใส่หมาก
กำลังจ่อหมาก
หมากเป็นหมาก
ผู้เฒ่าผู้ฮ้านเพิ่นบอกว่า เห็นหมักแตงน้อยโจ้ไม้เพิ่นบ่ให้ซี่เพิ่นน่ะอย่ามันเน่าเพิ่นว่า เป็นตั้งแต่ขี้ดินพี่น้อง
เรื่องที่
ใช้ชี้ได้บ่อ้าวบ่ได้ชี้ดอกพี่น้อง
ใช่ นี่
โอ้ที่อีหลีอันนี้
นี่ นี่ เป็น
จะปลูกวันยังนี่ ฮะปลูกวันอาทิตย์บ่
วันอาทิตย์
เอ
แต่ละข้อละข้อนั่นเป็น
อมันมีทุกข้อพี่น้องเอ้ย เราปลูกจักอันนี่จักคุ้ม โอ้ปลูกมักซิลีแล้วก็ปลูกอย่างน้อยๆพอได้กิน
6 7 14แถว
14แถว นี่ใกล้สิได้กินแล้วพี่น้อง พ่อไผปลูกอันนี้ ไผปลูกนี่
พอทุกไส้นะปลูก
ฮะ เจ้าบ่นี่ เออ นอนนาก็ได้ปลูกผักปลูกมี ดิ ทางพี่ก็ได้ มันยังอันนี้มักมู <laughs> มักมู
โมโมทุกไส้ปลูก
คือบ่ปลูกใกล้บ่พูดมักมูมักชะลี
ทุกไส้ว่าจะกินมังโม่หรือว่าจะกินมักชีพร้อม
มักชะลีก็อยากมักมูก็อยากโอ้
เนี่ยก็อยากปลูก
ผมมักถั่วก็มี
ถั่วก็มี
มักถั่วแถวหนึง เออ คัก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  คือบ่ปลูกช่องให้เลยพี่
ไหนพวก
เอ้เราปลูกผักบัวผักสลัดแล้วเอาเบี้ยมาให้ใช้นี่
ลายเบี้ยเขาจะให้ลายอยู่นะ
คือบ่ขุดมาอีกซะทางนี้ ผักหอมคือบ่เห็นมี
ในมันบ่ออก
ฮะ โอ้พี่เดชเราปลูก เอาตัวนี้ยังบ่ซักข้างบ่ตัวนี้
ยังอยู่
เออ
พอแล้วยังบ่พอสักมัน
โอ้ มารุ่นนี้หากระโจหมากมาตั้งแต่ปั้นเข่าพี่น้องเอ้ย หมักแตงยังนี่หมักแตงขาวบ่
แตงขาวแล้วหมักแตงเขียวใหญ่น่ะนะ
อันนี้
หมากทำแข้งนี่แหละ
เอา
เห็นว่า
ใหญ่แท้
เขาหมูให้
เออ
โอ้มาแต่ไทยหัวหมักแตงมาแต่ไทย
มาแต่ไทย อันนี้หมักแตงขาวอันนี้หมักแตงซองมันบ่
แตงขาวแตงทอง
เดี๋ยวเราปลูกแล้วงามอยู่เด้ เวลาเราเมื่อบ้านนี่เราจนบ่อยากอยู่เฮือนนะยันงัวเข้าหัวเราล่ะวะ
โอ้ใกล้จะได้กินเลยก็งัวเข่านี่ก็โอ้ยเบิดหวังแล้ว
นั่งไห้อะติ
ซอกแล้ว
<laughs> ช็อกแล้วเรา <laughs> เออ
บอก
มีบ้ง
เป็นยาฉีดอยู่
เออเจ้าใช้ปุ๋ยแล้วบ่นี่
ไปแต่โดน
ใส่แต่ห้องพื้นบ่ เออ
แม่นไปแต่ห้องเพิ่น
ผักหอมเพิ่น ผักหอมก็บ่ออกอันนี้ นี่ผักบัวเรา
หวานเสียเที่ยวคือบ่
ในไม่ใช่ค่ะ
ไม่ มันอยู่เตียงเห็น2 ปี 3 ปีแล้ว
โอ้ยในหมักถั่วในผักหอมมัน นั่นแล้ว ขึ้นข้างหมดแล้ว พอละจังกะนิ่งดอกเมื่อเฮือนบ่ได้อยากมาแต่นา หมักแตงดอกงาม สิแลพี่น้องคันว่าเฮาปลูกแบบว่า เฮาบ่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะมันบ่งาม มันบ่งาม ปลูกแล้วมันก็นั่งโคหม้ออยู่หั่นแหละ โดนๆออกมาเจาะเบิ่งเทื่อนึงพี่น้องมา แล้วเราก็อยู่ของเราไปซี่แหละ น้ำงัวน้ำหยังเราผู้ ค่ำแล้วก็มาได้งัวกะ อิ่มแล้วก็กินอิ่มแล้วก็พากันมา เราเมื่อบ่ได้เมื่อบ้านนะเมื่อกับปะสิได้งัวควายเจ้า เราก็เลยบ่เมื่อ คนก็เชื่อนอน มีหยังอยู่นาเพิ่นคนเพิ่นถามคือนอนแต่นา โอ้ หมากแตงงามอีหลีเนาะ
มันบ่ขึ้น มันก็อ้อย อ้อย
ลมเนาะ
ตก
นี่แหละ ตัวนี้ก็ตกเลยนี่ มันห่างนี่ คือบ่เฮ็ดจอดกัน กำลังสิขึ้น งามงาม
มาอีกวันนี้ มาปิดบ่วัน
ปิดก็แค่นั้นแหละมา ยันแต่ถ่ากินอยู่เฮือนอยู่
บ่มา บ่มาเลย บ่ได้เอามื้อให้กินเด้
โอ้ย แม่นบ่ ติแต่มันบ่ใหญ่ อยากให้กิน แยงคู่มื้อได้นี่ติ
แยงคู่มื้อแหละ
ตื่นเช้ามาแหละ
ตื่นเช้ามาก็
ลงมาโลด
ลงมาโลดแหละ
เออ สับออกหญ้าอยู่เด้ มันสิใหญ่นี่
ลง
นี่กกอันนี้ ได้มันใหญ่ขึ้นได้ กกงวงช้างนี่เพิ่นเอิ้น
ลกนำ งามไวแท้ของนี่นะ
บ่ หมากแตงก็งามอยู่นี่เนาะ
งามอยู่บ่
งามอยู่ งามอยู่ มันก็เป็นหมากนี่ มันอยากมีหนอน อยากมีบ้งอะนะพี่น้องเอ้ย อยากมีบ้งจักหน่อย เขียวหรือเป็นทุกข้อเลย เออ หดน้ำทุกมื้อบ่ หรือว่าแนวใด
เว้น 2 วัน
โอ้ เราเฮ็ดเป็นคลองแล้วเอาสายมาเปิดน้ำ
เปิดปล่อยใส่
เปิดปล่อยใส่ ปลูกพอได้กิน
พอได้กินแหล้ว แนวใดเฮ็ดได้
ปลูกพอได้กินพี่น้อง พอบ่ได้ซื้อเขา ปีกายนี่เพิ่นบ่ได้ปลูกปีกายนี่ ปีนี้ปลูก ปีนี้
ลองปลูกลองเบิ่ง
ปลูกแล้วยันยาม
ปีหน้าจะว่าเฮ็ดหลายกว่านี้
เออ มันงามเด้ มันงามเด้ ปีหน้าเฮาก็อยากเฮ็ดอีกบาดนี้ สมมุติว่าปีนี้ไฮ่น้อยเนาะ คันว่านั่นก็พุ้นไปเฮ็ดไฮ่ใหญ่พุ้น ปลูกให้มันเป็นตอนเป็นตอนเด้บัดนี้ ให้มันเป็นตอนว่า รุ่นนี้ซำนี้แหละปลูกใหม่อีกบัดนี้
เป็นสองตอนติ
มันเป็นสองตอนนะ เมือเฮือนนี่ โอ้ย ฟ้าวไปนาคะนิ่งนำบัดนี้ คือเดี๋ยวนี้คะแนนกับป้ามานะ เราบ่เมือ เราบ่นั่นกะ
งัวเขา
งัวเขา มันบ่ได้ย้านได้ เบิ่งในหัวเพิ่นน่ะ ดีเท่าว่าเรายังมีอันนี้มาขัง จะซื้ออันนี้เท่าไหร่อันนี้ มีจักเม็ด
ต้นหนึ่งเขาว่า 200,000 ที่มีเป็นฮอดบ่ 50
บ่ฮอด
ของ 20 ปลาย 30
20 เม็ดแน่นี่
200,000 นะ
20 จังกะ 30 เม็ดนี่นะ ต้น 200,000
ต้น 200,000
ประมาณ 30
เขาว่า 100 เมตรเขาตั๋ว
โอ้ย บ่ไผสิไปขาย 100 เมตร 200,000 แต่เฮาซื้อนี่ก็ยังเม็ด 10,000 เด้นี่นะ
จักเม็ดเขาว่า100 เมตรเขาว่า
คันคือบ่ว่าคันข่อยเมื่อแทกมันบ่ฮอดแล้วข่อยมาเอาอีกได้สิดอกวะ
บ่ได้เว้านะบ่ได้เว้าไว้
ต้องเว้าแล้วข่อยเมื่อพื้มันบ่ฮอดแล้วข่อยมาเอาคืนได้น่ะตัวนี้บ่งมันยังห้ามใบอันนี้เอาพี่น้องเอ้ยมาเลาะเบิ่งหมักแตงหมักเต้าเรานี่น่ะตัวนี้ก็โอ้เจ้างามงาม14แถวใช่บ่จ้ะวะ
สี่แถว หนึ่งสองสาม
คักๆเนาะสิแล้วข้างหมักแตงใครกว่าสิเอาปลายไม้ชี้ขะยะอยู่คักหมักแตงแล้วมาบัดหน้าให้มันหมากใหญ่ก่อนมาเลยกวับกวับโลดอันนี้กำลังจ่อซ้ำผู้ดีซ้ำมักพริกขี้หนูให้นะอันนี้เราก็เปิดน้ำไว้ฮดผักแล้วนี่ผักบัวแล้วผักบงแล้วปลูกผักบงบ่แม่นปลูกผักบงไว้หยังไดปลูกผักบงไว้ให้กระต่าย กระต่ายโชคชัยเลี้ยงกระต่ายมาตัวนี้เราบ่ได้สานอันนั้นหมักถั่วเราตัวนี้เป็นหมักถั่วตัวนี้หมักสลีตัวนี้หมักโม่แล้ววะปลูกได้ละอย่างละอย่างโอ้เอาพี่น้องเอ้ยแวะมาเยี่ยมมาเบิ่งกะใครนี่เห็นแล้วปลูกไว้สิก็พอสิได้กินในลูกเต้ามาให้มาหน้าก็ได้ใครกว่านอนอยู่ซื่อๆนอนน้ำงัวงัวกำลังมาแล้วข้ามในเสียงโปร่งเปร่งโปร่งเปร่งมาแหละเสียงโปร่งเปร่งโปร่งเปร่งมาแล้วเนาะมื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมาเลาะเบิ่งสวนซื่อดอกหมักม่วงหมักหยังก็เป็นดอกบ่แหละมะขามมันยังอันนั้นยังบ่สุกมะขามเนาะมื้อนี้ก็สิประมาณนี้แหละมื้อนี้เราเฮ็ดของเราพุ่นแหละทางสบุญก็สิขอตัวจบคลิปก่อนพ้อกันในคลิปหน้ามื้อนี้ก็อำลาพระจากไปก่อนพี่น้องจักมื้อใดสิได้มาอีกหมักแตงใหญ่ซ้ำพี่แหละจังสิได้มามื้อนี้อำลาพระจากไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี